ถ้าพี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เนี่ยพี่จะให้บิ๊กเอ็ม1ใบให้ลิน1ใบอุ้ยเราจะได้ดังๆเป็นข่าวอันนี้คือคำพูดเขาเลยนะคะเราบอกว่าเราไปซื้อวันนั้นที่เราส่งสบู่ค่ะพี่ๆนักข่าวจดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เราไปซื้อสบู่วันที่14เราไปส่งสบู่วันที่14กันยา2565นะคะ เราบอกว่าเอาพี่งวดนี้ไม่แจกเหรอแจกเลยเขาบอกว่าแอดมินทำระบบไม่ทัน เขาบอกอย่างนี้นะคะแอดมินทำระบบไม่ทันงวดหน้าเดี๋ยวจะส่งลอตเตอรี่ให้ลิน โอเคค่ะเราก็กลับไปปกติเขาก็เริ่มเอ๊ะแปลกๆเริ่มตีซีนะคะเริ่มมา ปรึกษาธุรกิจนู่นนั่นนี่จนถึงประเด็นคอนเสิร์ตน้องบิ๊กเอ็มเนี่ยค่ะที่หลายท่านสงสัยว่า บิ๊กเอ็มเนี่ยคือรับจ้างถูกรางวัลไหมนะคะอาจารย์ต้องบอกว่าไทม์ไลน์ของอาจารย์ลินชัดเจนมาก วันนี้เพียงแต่อาจารย์ตั้งข้อสงสัยว่ารางวัลที่1ของคุณจริงหรือไม่นะคะขอให้พี่ๆตามตรงประเด็นตรงนี้ให้อาจารย์ด้วยแต่ไทม์ไลน์ของน้องบิ๊กเอ็มเนี่ยคือเขา แชท หนึ่งละแชทน้องบิ๊กเอ็มกับดรโอ๊ตเนี่ยแทบไม่มีเลยเพราะไม่ได้สนิทกันส่วนตัวนะคะ สองน้องบิ๊กเอ็มเนี่ยเวลามีอะไรเนี่ยคือเขาก็จะเอามติที่ประชุมของผู้บริหารนายาแล้วแต่พี่ๆเลย เสร็จแล้วเนี่ย พอขายตั๋วคอนเสิร์ตอะค่ะ เปิดขายตั๋วคอนเสิร์ตวันที่1กันยาใช่ไหมเอ้ย19กันยาในระบบนะคะ ไม่ใช่ไทยทิกเก็ตอะไรอะ
The Concert ครับ
The Concert ค่ะพี่ๆเช็คไทม์ไลน์ดู เราเปิดขายตั๋ววันที่19กันยาเนี่ยปรากฏว่าตั๋วค่ะมันไม่ได้ขายเต็มเหมือนที่เราคาด มันเกิดเหตุการณ์ว่าเราต้องเริ่มหาสปอนเซอร์แล้วนะคะ และในการหาสปอนเซอร์เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่หงทองหงทองเนี่ยคือมาประเด็นสุดท้ายเลยเพราะพี่โอ๊ตเป็นคน ชักนำไป นะคะเป็นคนชักนำไปโดยให้อาจารย์ลินกับคุณภาคินเนี่ยเข้าไปคุยในรายละเอียดงาน บอกว่าพี่จะช่วยคุยให้นะลิน ไปขอสปอนเซอร์หงทองให้ลิน list แบ่งเป็นแพ็กเกจ3ราคา คือราคาเท่าไหร่นะคุณเชน
จะมีราคา 150,000 บาทครับ แล้วก็ 300,000 บาท แล้วก็ 500,000 บาทครับ
โอเคค่ะสรุปแล้วเนี่ยการดีลระหว่างหงทองเนี่ยอาจารย์ลินก็ไม่ได้ยิงตรงนะคะด้วยความเกรงใจว่าเขาเป็นผู้ใหญ่พาไป ก็จะยิงผ่านคุณ ด็อกเตอร์ ให้พิจารณาเลยนะจนเขามา confirm กับอาจารย์ลินว่าเฮ้ยลินเขาตกลงแล้วนะตรงที่500,000แต่เงื่อนไขเนี่ยมันมีบิ๊กเอ็มเนี่ยต้องไปไลฟ์2ครั้ง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจารย์ลินบอกว่าพี่น้องบิ๊กเอ็มติดสัญญาช่องนะภาพลักษณ์ไม่ได้ หนูจะให้คุณแม่ถามดูว่าถ้าสมมุติเขาไปข้องเกี่ยวหรือเป็นสปอนเซอร์ลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยช่องโอเคไหมซึ่งคุณแม่น้องก็มีการถามทางผู้ใหญ่ทางช่อง7ไปเขาไม่โอเคนะคะเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยหนูขอว่าถ้ามีการกุศล หรือว่าแจกของให้น้องๆน่ะ อันนี้น้องไปได้ มันเป็นการกุศลน้องไปได้ แต่หนูเองเนี่ยคือรับหน้าที่ทุกอย่าง อาจารย์ลินรับหน้าที่คือทำคอนเทนต์ติดโลโก้หงทองทุกคอนเทนต์ของ feed post แล้วก็ ระยะเวลา1 ปี อาจารย์ลินจะไลฟ์ไปไลฟ์ที่หงทองเดือนละ2 ครั้ง ก่อนลอตเตอรี่จะออกนะคะ แล้วก็เวลาไลฟ์ประจำสัปดาห์ทุกจันทร์จะต้องติดโลโก้หงทองทุกครั้งนี่คือเงื่อนไขข้อแลกเปลี่ยนในงาน ทีนี้ประเด็นว่าทำไมบิ๊กเอ็มถึงได้ 150,000 บาท ตามที่เป็นข่าวที่ทุกคนสงสัยว่าน้องรับจ้างแค่ 150,000 บาทคุ้มเหรอเนี่ย หนูบอกเลยนะคะ ไม่ได้เป็นเงื่อนไขการจ้างให้ออกข่าวถูกรางวัลแต่อย่างใด อยากให้พี่นักข่าวแยกประเด็นว่าพวกหนูเป็นลูกค้าเพชร ได้โดยการสมนาคุณจากการซื้อเพชร นั่นแปลว่าถ้าเขาจะล็อกรางวัลที่1ให้พวกหนูจริง อยู่ที่ร้านเพชรทั้งหมด นะคะ อันนี้ประเด็นชัดเจน คือหงทองเนี่ยด้วยความว่าสบู่นายายังไม่ได้จดทะเบียนเปิดบริษัทค่ะ เราก็เลยแบ่งเงินเนี่ยซอยย่อยโอนให้3บุคคล เนื่องจากหุ้นส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ย เขาขอถอนตัว นะทำคอนเสิร์ตไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอถอนตัวนะถอนเงินออกโดยแบบขาดทุนนั่นแหละถอนตัวกลายเป็นเหลือหุ้นส่วนเพียงแค่3คนได้แก่ บิ๊กเอ็มกิตตลิศคุณภาคินตั้งตระกูลและลินลดาชัยหมื่น เราจึงขอว่าให้แบ่ง 150,000 บาทหักภาษีหน้าที่จ่าย 3% เข้าธนาคารของนายกิตตลิศบุตรพรหมหรือบิ๊กเอ็ม ให้แบ่ง 200,000 บาทหักภาษีหน้าที่จ่าย 30% เข้าบัญชีนายภาคินตั้งตระกูล มีกำหนดระยะเวลาในการจ่ายคือเขาต่อรองว่าขอภายในสิ้นเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนของอาจารย์ลิน 150,000 บาท ขอต่อรองจ่ายเดือนมกราคมก็คือเดือนนี้ นั่นเท่ากับว่าเรายังไม่ได้รับเงินสปอนเซอร์ครบ และการดีลสปอนเซอร์ของเราไม่ได้ผ่านหงทองโดยตรง แต่การเข้าไปทำงาน ของอาจารย์ลินกับหงทองก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเป็นพิเศษแม้แต่การกินข้าวไม่เคย คือไปไลฟ์เขาจะมีห้องไลฟ์เนาะ ไลฟ์ก็คือจบกลับบ้านไลฟ์คือจบกลับบ้านส่งงานตามหน้าที่นะคะ อันนี้คือเป็นเหตุว่าบิ๊กเอ็มกิตตลิศเนี่ย นะคะอาจารย์ขอยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ว่าน้องเนี่ยคือทำงานตามหน้าที่ ทำตามความรับผิดชอบของ หุ้นส่วนสบู่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้นะคะ ทีนี้ ไทม์ไลน์ของพี่โอ๊ตเนี่ยคือประเด็นหนึ่ง ที่หนูขออนุญาตตั้งข้อสงสัยได้ใช่ไหมคะ ตั้งข้อสงสัยเรื่องลอตเตอรี่ หนูว่าน่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่ว่า มันมีการเซตหรือมีการตั้งใจใช้หนูหรือใช้ดาราเนี่ย เป็นสะพานเพื่อโปรโมตตัวเองหรือเปล่า นะคะอันนี้หนูตั้งข้อสงสัยเพราะ หลายๆอย่างในกิจกรรมเขาอะค่ะก็ต้องให้ที่น้องชี้แจงไปนี่คือหนูอยากประมาณนี้นะคะประเด็น24ล้านเนี่ยเราต้องแยก part ชัดเจนเนาะ คือหนึ่งเนี่ยอาจารย์ลินกับน้องบิ๊กเอ็มไม่ใช่คนซื้อลอตเตอรี่นะคะอันนี้ต้องชัดเจนตรงนี้ก่อนเราไม่รู้จักแอปหงทองเราไม่ นะคะแล้วก็เราเป็นลูกค้าเพชรซึ่งเขาบอกว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง พี่จะให้บิ๊กเอ็ม1ใบลิน1ใบมันเป็นเหมือนสัญญาใจกันเรามีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วเราเชื่อโดยสนิทใจว่าคนนี้ซื้อเลขเยอะมากเขาบอกซื้อเป็น 4,000 ใบนะคะแล้วคนนี้เคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเราเห็น เรามองว่าอันเนี้ย มันเป็นสิทธิ์ของลูกค้าหรือผู้ขายจะล็อกรางวัลสมนาคุณให้เขาให้ใครก็ได้อันนี้คือเรามองโดยคนธรรมดานะพี่ เสร็จแล้วเนี่ย การที่ว่าทำไมเขาถึงไปมอบรางวัลที่สบู่นายา ต้องบอกเลยว่าลินมีการคัดค้านไม่ใช่ไม่คัดค้านหนูบอก ที่งานคอนเสิร์ตบิ๊กเอ็มอะค่ะหนูบอกว่าใช้การแบบเดินสะพายได้ไหมที่ไม่ต้องตั้งป้ายแถลงอะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันมีแบรนด์นายาข้างหลังอะค่ะเขาบอกว่าไม่เป็นไรสบู่เองจะได้ปังๆ อันนี้คือคำพูดแบบเหมือนคุยกันอะไม่เป็นไรสบู่เองจะได้ปังๆแล้วหนูถามว่าพี่ลอตเตอรี่ที่รางวัลที่หนึ่งมันมีจริงนะ เขาบอกมึงจะกลัวอะไรคือโทษนะคะหนูต้องพูดกูมึงเนาะ มึงจะกลัวอะไรลินเงินก็เงินจริงลอตเตอรี่ก็ลอตเตอรี่จริงไม่เกี่ยวอันนี้คือได้รางวัลล้านเพชร คืออย่างนี้แต่ในประเด็นที่ว่าที่เขาออกมาพูดว่าหนูเมาส์มอยเรื่องรางวัลที่หนึ่งกับเขาเนี่ยมันเป็นนิสัยของอาจารย์ลินอยู่แล้วค่ะ ต่อให้ไม่ใช่ดร.เพชรพันปีอ่ะต่อให้เป็นเพื่อนหนูอ่ะ หนูก็พูดตลอดว่าหนูจะถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะหนูเป็นคนเล่นหวยเล่นมาเป็น20 ปีอะค่ะ ค่ะ